บ่ใจ้
บ่ใจ้ปี้หรอก
ข้าเจ้าว่าปี้จายนะเจ้า
อ๋อ ปี้จาย
ปี้จาย
แม่นละ
พี่ชายใช่ไหม
เจ้า เออ ปล่อยข้าเจ้าไปเต๊อะนะปี้เจ้า ข้าเจ้าบ่ได้มีประโยชน์อะหยังดอกนะปี้เนาะนะเจ้า
อย่าเพิ่งรีบกลับเลย อยู่คุยกับเราก่อนนะ บัวยังไม่หายคิดถึงแว่นแก้วเลยอะ
อะหยังกั๋น ตั๋วยุ่ย ตั๋วอุ้ย หยังก็บ่ล้ำบ่เหลือ ฮะ
สองแล้วนะ
ไม่ต้อง
ก็ได้ ถ้าตั๋วบ่พาข้าเจ้าปิ๊กบ้าน
เดี๋ยวๆๆ
ถ้าจะอั้น ข้าเจ้าก็จะปิ๊กบ้านเอง เอ๊ะ บ่ต้องตามมา
เอ๊ะ ถ้าจะอั้นก็ดีนะ ดีกว่าปล่อยให้ขี้ไหลเน่อ
คนละอั้น จะอั้นจะอี้
จะอั้นจะอี้นะ
เออ จะอั้นก็ดีละ ดีกว่าปล่อยให้ขี้ไหลละ
บ่ต้องตามมาเลย ข้าเจ้าจะไปเพียงผู้เดียว ใจ๋ฮ้ายแต๊ๆ ขอแค่นี้ก็บ่ให้ ปล่อยข้าเจ้าเน่อ เอ๊ะ ปล่อยนะ
อยู่ก่อนนะ
ปล่อยนะเจ้า
ปล่อยกู
ปล่อยปี้
เออ ปล่อย
ปล่อยนะเจ้า
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ มันเหลี่ยมหน้าแทนแขนนะ
น้องอย่าเจ้าแม่แสนวอน
ข้าเจ้าบอกให้ปล่อย ปล่อยนะ
พี่ตามแม่หล่อนเพราะรัก
ช่วยด้วย
อย่าคิดใจใครใส่หัก จะขอรักแม่หล่อน
อึกอาจเอารักมา
ปล่อยนะ
จงอย่าหวังมือไว้ เอ๊ะ บอกให้ปล่อย ถอยไป จงหลีกให้ไกลเสียก่อน
ไม่ได้เล่ห์
ปล่อยนะ
ใช้มนต์
ปล่อยนะเจ้านะ
ลายบัวเป่ามนต์คาถา
โอ๊ย ตัวยาหยัง ข้าเจ้าอึดอัด โอ๊ย
เหม็นขนาดเลย เหม็นขนาด
มันเสียวถึงสวงดวงรา ดังชีวันปลิววน เนื้อก็คือเรื่องไม่ทัน
เจ้าอย่าสลัด ตัดร้อน